สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพไปสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,000 top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction push start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ ดาวน์20,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพไปสวย top สุดเลยนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ขับดีค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ แอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ขับและปลอดภัยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,000 top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ